ทำได้ขาขวาทำได้ดีหมด แต่พอต้องทำด้วยมือซ้ายขาซ้าย อย่างเช่น งานไฟฟ้า ช่างมอเตอร์ไซค์เราจะเริ่มบอดแล้วทำได้แต่ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เมื่อก่อนมันน้อย แล้วเมื่อก่อนในส่วนใหญ่ไฟหน้าไม่ติดเปลี่ยนหลอดไฟท้ายไม่ติดเปลี่ยนไฟเปลี่ยนหลอดใช่ไหม ไฟไม่ออกหัวเทียนเปลี่ยนกล่องเปลี่ยนฟอยล์มันมีแค่นั้น เดาได้ มันไม่ได้มาบ่อย แต่พอมันมาเป็นรถหัวฉีด ทุกอย่างมันวิ่งเป็นกล่อง สมมติว่ารถคันหนึ่งสตาร์ทไม่ติด ไปดูว่าหัวฉีดไม่ฉีด ไอชิบหายเปลี่ยนหัวฉีดก็ไม่หายเปลี่ยนปั๊มก็ไม่หาย เพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับหัวฉีดนะมันเกี่ยวกับไฟไม่ส่งสัญญาณมา ทีนี้พอไฟไม่ส่งสัญญาณมาไอชิบหายพอรื้อไปปั๊บโอ้โหแม่งเป็น 5-60 เส้นเลย มันไปไม่ได้ แล้วมันเป็นจังหวะพอดีที่ผมเข้ามาในช่วงจังหวะที่ผมเป็นวิศวกรนะครับแล้วผมก็ มาสอนมอเตอร์ไซค์ ผมไม่ค่อยสนใจมอเตอร์ไซค์เท่าไหร่ครับ งั้นผมก็เลยมองข้ามไอ้พวกไอ้เล็กๆพวกนี้ คือเราทำได้อยู่แล้ว แต่เริ่มสนใจว่าเอ้ยหัวฉีดนี่มันเป็นยังไงมันมาพอดียุคที่ผมมาบรรจุพอดี ผมก็เลยเริ่มศึกษา งั้นผมจึงเป็นคนที่ เป็นคนยุคแรกๆอ่ะเป็นอาจารย์ยุคแรกๆที่ ให้ความสำคัญกับรถหัวฉีด ดังนั้นถ้าคุณไปดูโรงเรียนฝึกอาชีพที่อื่นหรือโรงเรียนอื่นๆยังไม่มีรถหัวฉีดสอนเลย หรือไม่มีหลักสูตรสอนหัวฉีดด้วยซ้ำไป เพราะว่าครูบางที่เขาก็ไม่สะดวกที่จะสอนเขาก็อยากจะสอนเรื่องเดิมๆที่เขารู้ อันที่หนึ่งอันที่สองเขาไม่มีรถใหม่ๆสอน ถามว่าทำไมไม่มีรถใหม่ๆสอนเพราะว่า ราชการมันไม่มีงบประมาณให้คุณซื้อขนาดนั้นหรอก อย่างเช่น PCX คันหนึ่งเนี่ยมันราคา 80,000 สมมตินะราคาสดนะ 80,000 แต่ถ้าราชการซื้อมันต้องเป็นแสน นะมันต้องมีค่าดำเนินการอะไรก็ว่าไป แต่ผมเนี่ยอาศัยการบริจาค อย่างที่คุณเห็นบิ๊กไบค์เนี่ยโรงเรียนอื่นไม่มีสอนครับ แต่ผมอาศัย การขอบริจาค อย่างโรงเรียนอื่นไม่มี Honda Click ไม่มี PCX ไม่มี FXX ไม่มี Zoomer X แต่ผมใช้วิธีการขอบริจาค อย่างนี้ผมก็ขอบริจาคครับอย่างนี้ไทยซูซูกิมอเตอร์ไฮดรอลิกผมก็ขอบริจาค ทีนี้ทำไมเราถึงบริจาคได้ใช่ไหม ก็เพราะว่าเราไปอยู่ในวงการแล้วเราไปสร้างชื่อได้ งั้นผมเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่อาจารย์สอนที่นี่ แต่บางทีก็ไปเป็น เอาเป็นหลักๆเลยเป็นอนุกรรมการมาตรฐานฝีมือแรงงาน ชาติสาขามอเตอร์ไซค์ระดับ1ระดับ2ระดับ3เป็นวิทยากรอบรมให้กับผู้ทดสอบผู้ทดสอบหมายถึงกรรมการที่จะมาสอบพวกคุณ อีกทีนึง คนเดียวนะทั้งประเทศนะครับ แล้วก็ยังเป็นวิทยากรสอนให้กับ ศูนย์พัฒนาฝีมืองานสถาบันพัฒนาฝีมืองาน ทั้งสมุทรปราการ นะทั้งโคราช ทั้งลำปางทั้งอุบล นะครับแล้วก็สุพรรณบุรี ในโอกาสใกล้นี้ แต่สี่ที่นี้ไปหมดแล้ว ลำปาง ครับโคราชอุบล ครับขอนแก่น ที่พูดมาไปหมดแล้ว แล้วก็ยังเป็นวิทยากรให้กับพวกวิทยาลัยเทคนิคต่างๆรวมไปถึงอาจารย์ ที่เป็นรุ่นใหม่ๆครับอาจารย์ที่เขาบรรจุราชการใหม่ๆตามวิทยาลัยเทคนิค วิทยาลัยสารพัดช่างนะ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นลูกศิษย์ผม หมายถึงติดตามผลงาน และรวมไปถึงเป็นลูกศิษย์ที่เรียนตั้งแต่ตอนผมสอนอยู่ที่เทคนิคภูเก็ตด้วย ดังนั้นที่นี่ค่อนข้างจะเร็วนะ อย่างเช่นอีกไม่นานเนี่ยก็จะเปิดรถไฟฟ้า ซึ่งโรงเรียนอื่นเขาไม่สอนหรอกแต่ผมว่าเตรียมพร้อมจะสอนแล้วรถไฟฟ้า งั้น การเรียนหลักสูตร ซ่อมมอเตอร์ไซค์ มีเปิดที่นี่ แล้วก็ที่หลวงพ่อที่นู่นที่นี่เปิดเยอะนะเปิดเยอะ แต่การให้ความสำคัญของที่อื่นผมเชื่อโดยส่วนตัวผม ว่าเขาก็จะเน้นหนักไปทางโซ่สเตอร์ดิสเบรกแดมเบรกที่ด้วยเพลาล้อแผงคอสายยางสายที่อื่นนะ อาจจะสอนไฟสักสมมตินะมาเรียน67วันเขาอาจจะสอนไฟสัก15วัน ที่เหลือไปสอนพวกโซ่สเตอร์ใช่ไหม แต่ของผมนะบอกไว้ก่อนเลยเรียนไฟฟ้าเนี่ย30กว่าวันครึ่งครึ่งอ่ะ40ด้วยซ้ำไป เพราะอะไร ผมเป็นคนเขียนหลักสูตรเอง ผมเป็นคนเขียนหลักสูตรเองสำหรับโรงเรียนฝึกอาชีพ แต่ว่าเวลาครูนำไปใช้มันแล้วแต่เขา แต่ผมเขียนเองเนี่ยเพราะผมเน้นเลยว่า โซ่สเตอร์อ่ะคุณสอนยังไงก็ไม่เก่งหรอก ถ้าเด็กที่เรียนไปไม่ไปอยู่ร้าน ไม่ไปทำ เก่งไม่ได้เพราะเวลามันสั้น แต่ต้องให้หนักๆเลยคือไฟฟ้า เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้ตรงนี้คุณไปอยู่ร้านก็ไม่ได้เหมือนเดิม เพราะที่ร้านมันสอนไม่เป็น มันก็ยังงูปลาอะไรเงี้ยเอาสายไฟมาเขี่ยอย่างนี้ เข้าใจไหมครับ และที่ผมพูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่า คนที่ติดตาม Facebook ผมอย่างเงี้ย ใช่ไหม ยังติดตามในกลุ่มผมเนี่ย10,000 กว่าคน มีทั้งนั้นอายุ50 60 60 กว่าเจ้าของร้านทั้งนั้น เขามีปัญหาเรื่องไฟฟ้าเรื่องหัวฉีด เขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องโซ่สเตอร์ครับไม่เคยมาโทรมาถามผมหรอก เขาเก่งกว่าเราอีก ใช่ไหมฮะเขาหลับตาทำยังได้เอาพูดตรงๆเขาทำมาตั้ง10-20 ปีแล้วเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนสเตอร์ งั้นที่ติดตามผลงานผมก็คือทั้งนั้น หรือแม้ยูทูบก็ 20,000 กว่าก็ ไฟฟ้าและหัวฉีดเป็นหลัก งั้นตรงนี้บอกไว้ก่อนเลยเราจะมาเรียนเน้นเรื่องไฟฟ้าแล้วไฟฟ้าผมไม่เหมือนที่อื่น ถ้าคุณนึกภาพออกถ้าไปเรียนที่อื่นอาจจะเป็นแบบเอาไปต่อแผงวงจร เอาไปเขียนวงจรอะไรเงี้ยไม่ ผมให้ตรวจเช็คที่รถเลย และต้องสรุปให้ได้ด้วยว่าถ้า Honda เป็นแบบนี้ Yamaha เป็นแบบไหน มันเหมือนกันไหม ไม่ใช่เรียนอยู่ยี่ห้อเดียวแล้วก็เอากูเจอต่างยี่ห้อกูทำไม่ได้ไม่ใช่ ต้องทำได้ Honda Yamaha ฮอจริงๆแต่ไฟฟ้าเนี่ย คุณต้องใช้หัวต้องดีแล้วก็ต้องใช้ความต่อเนื่อง คุณจะมาหยุดวันวันหยุดวันวันหยุด2 วัน2 วันหยุดวันนึง ไม่เรื่อง แต่คุณมาเรียนโซ่สเตอร์ไม่มีปัญหา คุณมาเรียนโซ่วันนี้พรุ่งนี้คุณไม่ไปเรียนสเตอร์คุณได้โซ่แล้ว คุณมาเรียนวันนี้คุณทำดิสเบรกแต่พรุ่งนี้คุณไม่ได้มาเรียนคุณไม่ได้เรียนเรื่องดรัมเบรกคุณก็ได้ดิสเบรกแล้ว แต่ไฟฟ้ามันเป็นหนังซีรีส์ แต่คุณมา3 วันคุณหาย2 วันมันเป็นเรื่องต่อเนื่องกัน เอาชิบหายแล้วพระเอกมันไปได้นางเอกตอนไหนวะ ไม่รู้เรื่อง งั้นการเรียนเราจะแบ่งเป็นสองช่วงนะ ช่วงของไฟฟ้า ช่วงของโซ่สเตอร์ เริ่มต้นเราจะเรียนไฟฟ้าก่อน ถามว่าทำไมเรียนไฟฟ้าก่อน เพราะว่าไฟฟ้าเนี่ย เราสามารถที่จะ ควบคุมเวลาได้ไอ้โซ่สเตอร์ควบคุมเวลาได้ เราเร่งได้ แต่ไฟฟ้าถ้าเกิดเราไปเรียนโซ่สเตอร์ดีดีทอดีดีทอใช่ไหมพอไปเรียน ไฟฟ้าทีหลังเวลามันบีบสอนไม่ทันเดี๋ยวก็ไม่รู้เรื่อง แต่คุณเรียนไฟฟ้าผมบอกได้เลยว่า ไม่เหมือนที่อื่นไม่เหมือนแน่ๆหนังสือผมก็เขียนเอง เอาละ ทีนี้กติกาการเรียนของเรา เริ่มเรียน9 โมง เลิกเที่ยง นะครับ สิ่งที่ผมไม่อนุญาต คือกางเกงขาสั้น เมื่อเช้าผมเห็นพาคนหนึ่งไม่รู้ไปไหนละ กางเกงขาสั้นไม่เอานะครับ ไม่ว่าจะรอบเช้ารอบบ่ายรอบค่ำไม่เอานะกางเกงขาสั้น เสื้อแขนกุดไม่เอา เสื้อกล้ามไม่เอา กางเกงสามส่วนได้ไหมไม่ได้เอายาวยาวไปเลยไม่เอาสั้นอยู่แต่จะรองเท้าตรงรองเท้าแตะอะไรก็ว่าไปอันนั้นไม่ว่า เราเข้าใจว่าแต่ละคนฐานะอะไรไม่ว่า แต่ไม่เอานะรองเท้ากางเกงขาสั้นมากางเกงสามส่วนมาอย่างนี้ถือว่าไม่ให้เกียรติสถานที่ อันนี้ผมบอกก่อนเลย แค่นั้นแหละ กติกาผมมีง่ายๆมีง่ายๆอีกอันหนึ่งที่อยากจะฝากเป็นกติกาอีกอันหนึ่งก็คือว่า เวลาเรียนเนี่ย เชื่อผม ตั้งใจ ง่ายๆอย่างนี้ครับ กูขอเรียนกับมึงแค่รอบเดียว ปีหน้าพอ หมายถึงไงตั้งใจเอาให้จบ ไม่ใช่เรียนแม่งเรียนอยู่นั่น 5-6 รอบไม่มีความตั้งใจเสียเวลาทั้งคุณทั้งผม เรียนแบบว่าเอาให้ได้เลยอะ ทีนี้จะไปประกอบอาชีพหรือจะไปเรียนไอ้อื่นต่อก็แล้วแต่คุณ แต่จำไว้อย่างนึงนะนักเรียนโรงเรียนนี้ ผมไม่ได้ไปตำหนินะแต่ผมพูดคร่าวๆโรงเรียนนี้ชื่อโรงเรียนฝึกอาชีพ มันควรที่จะเรียนแล้วได้อาชีพ อาชีพที่เรียน ไม่ใช่มีอาชีพเรียน ใช่ไหม บางคนผมเห็นเรียนนี่โอ้โห เป็น10 ปีแล้วยังไม่จบ เขาผิดไหมไม่ผิด ก็เขามีความสุขกับการเรียนอันนี้ผมเข้าใจ แต่ในส่วนตัวผมก็ไม่ผิดนะ คือคุณอยากเรียนแบบผมอยากเรียนเรื่อยๆอาจารย์สัก20 ปีก็เรื่องของผมนี่ก็เข้าใจคุณไม่ผิดนะไม่ได้ว่าอะไร แต่คุณก็ต้องเข้าใจผมว่าผมอยากสอนให้คุณมีอาชีพ งั้นผมจริงจัง คุณจะบอกว่าเอ้า ก็ผมเรียนไปเรื่อยๆงั้นอาจารย์ว่างๆไม่มีอะไรทำแล้วแต่คุณ แต่ให้ดีที่สุดเลยคืออะไรไหมเดินมากระซิบผม อาจารย์ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดกับผม นะ อาจารย์สบายๆเลยผมก็เรียนไปอย่างนั้นแหละว่างๆผมไม่โกรธเลยนะดีด้วย ไม่โกรธด้วยดีด้วยเพราะอะไรรู้ไหมเราจะได้เข้าใจเขาว่าไม่ไปจี้ไง เพราะไม่งั้นผมจี้นะ เอาฝาต่อ เอาต่อ เอาตรงเลยมันหัก ถ้าไม่บอกผมก่อนผมไม่รู้นะ เพราะจุดมุ่งหมายผมคืออยากให้คุณจบแล้วไปประกอบอาชีพ แต่คุณไม่บอกผมนี่ ผมมาเรียนอย่างนั้นอาจารย์ว่างๆ กันเป็นอัลไซเมอร์ ใช่ไหม เบื่ออยู่ที่บ้านเหงาบอกได้ครับมันไม่เป็นความผิดอยู่แล้วครับการเรียนเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว แต่ความจริงจังผมบางทีผมจริงจังไงใช่ไหมคุณไม่บอกผมผมก็จี้คุณไม่บอกผมผมก็จี้คุณก็โมโหขึ้นมาเอาอาจารย์มายุ่งเลยผมอ่ะ อ้าวชิบหายเลยกูตั้งใจดีงั้นคุยกันก่อนได้ มีนะนักเรียนบางคนมาเดินมาผมเลย อาจารย์ผมขอไม่สอบนะครับเราก็ได้รู้ไงไม่ได้ตัด อย่าไปพูดว่าตัดหางไม่ใช่นะเราได้รู้ไงว่าอ๋อเขามาเรียน แต่ผมไม่ไปสอบเขาไม่ไปจี้เขา ไม่ได้โกรธนะนั่นดีด้วยเราได้รู้ไงว่าอ๋อจุดมุ่งหมายเขาประมาณนั้น เพราะบางทีผมเวลาผมมองเนี่ยผมไม่ได้มองว่าเฮ้ย ตรงนี้อายุมากๆต้องไปโหไม่ใช่นะ เข้าใจไหมอุ้ยไอ้นี่มีตังค์อุ้ยไม่ใช่นะ ผมมองเป็นลูกศิษย์หมดนะ เข้าใจไหม ผมมองเป็นลูกศิษย์หมดแต่ลูกศิษย์ผมอะในฐานะสอน โรงเรียนฝึกอาชีพ ความคาดหวังผมผมอยากให้คุณได้อาชีพ แต่คุณบอกว่าผมไม่ต้องการขนาดนั้นก็ไม่ว่ากันคุณก็ไม่ติดนะครับ อันนี้ให้เข้าใจผมก่อนนิดนึงเดี๋ยวเรียนไปเรียนมาโมโห ใช่ไหมแม่งกระสอบคลุมหัวตีเลยหน้าโรงเรียนเนี่ย มันก็ไม่ดีทั้งคู่นะครับบอกผมได้บอกได้อาจารย์ครับอาจารย์ดูอ่ะ ผมมาเรียนแค่แก้เหงาอาจารย์ดูจังเลย เราได้รู้อ๋อครับผมจะได้รู้ว่าอ๋อวันนี้เรา ไม่ใช่ตัดหางไปวัดนะเข้าใจก่อนนะครับแค่ว่าอ๋อเราได้รู้ว่าเขามาแบบว่าได้มารีเล็กได้มาดูอะไรว่ากันไป ส่วนคนไหนไม่บอกเนี่ยผมถือไว้ก่อนว่าถือว่าบอกผมแล้วว่าตั้งใจเรียน ก็เอาเต็มๆนะครับ ทีนี้พูดภาพรวมไปแล้วก็คือหลักสูตรนี้คือหลักสูตรไฟฟ้านะฮะหลักสูตรไฟฟ้า หลักสูตรไฟฟ้าเราเนี่ย มันก็จะ ยากไหมเหรอ ยากนะ ไฟฟ้านี่ยากเพราะอะไรครับเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่เรียนช่างมอเตอร์ไซค์หรือช่างยนต์ ชอบอะไรที่มันผิดนะ มันคดก็ตีก็เคาะใช่ไหม มันงอก็ดัดใช่ไหมมันไม่ออกก็ตอกนะงั้นขอให้ใช้ประแจใช้ครีมใช้ค้อนเนี่ยกูทำได้หมด ชอบนั่นสไตล์แบบนั้น แต่พอชิบหายแล้วแม่งไฟไม่ออกคอยหัวเทียนแม่งตัวไหนวะเนี่ยมันไหนมองไม่เห็นไงไฟมันวิ่งตรงไหนมันหายตรงไหนวะ เอ้ยทำไมแบตเตอรี่อยู่ๆมันหมดไฟวะ หรือถ้าเป็นหัวฉีดเป็นไงเฮ้ยทำไมมันเพิ่งจะพิบ82วะ ไอเนี้ยเครียด
อืม อืม
มองไม่เห็นไงมองไม่เห็น งั้นเมื่อมองไม่เห็นต้องเข้าใจ แล้วพูดให้ฟังก่อนเลย ว่า เวลาเรียนไฟฟ้าเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของสี พูดก่อนสีสายไฟ เพราะถ้าคุณเหมือนสมมติว่าคุณไปยืนดูตรงเนี้ย คุณหยิบ เส้นนี้ขึ้นมาเส้นหนึ่งด้วยกันนะ เนี่ยกระจุกเนี่ยไอชิบหายแล้วมันคือสายไฟ มันตายตรงนี้แหละ ไม่รู้มันไปไหนเนี่ยไปไหนวะเนี่ย แต่ถ้าเรารู้ ว่าอ๋อส้มนี่เหรอ ส้มนี่เหรอ ไปที่คอยหัวเทียน อ๋อดำนี่เหรอลงกาวอ๋อน้ำตาลนี่เหรอ มาจากสวิตช์กุญแจอ๋อขาวน้ำเงินนี่เหรอ มาจากพันเซอร์อ๋อดำน้ำเงินนี่เหรอมาจากพันเซอร์ มันก็ ไม่ยาก แต่ที่มันยากเพราะไอ้ชิบหายมันไปไหนวะนี่แล้วถ้ามันเป็นฮอนด้าล่ะ ไปไหนอ่ะ แล้วสีเหมือนกันไหม แล้วไม่เหมือนมันสีอะไรอะไรอย่างเงี้ย แค่ตรงนี้นะครับดังนั้นเรื่องของไฟฟ้า มันจึงจำเป็นต้องรู้ว่าสีแต่ละเส้นไปไหน แล้วชิบหายแล้ว แล้วกูจะรู้เหมือนอาจารย์เนี่ยไปไหน รู้สิครับเพราะผมทำสรุปไปแล้ว นะการที่มาเรียนผมมันโชคดีตรงนี้แหละเพราะสรุปไปแล้วไม่ใช่สรุปยี่ห้อเดียว สรุปทุกยี่ห้อครับ Honda Yamaha Kawa Suzuki และถ้าวันหนึ่งคุณจะไปทำยี่ห้ออื่น ได้ที่สำคัญครับ เมื่อคุณเรียนไฟฟ้านี้แล้วไปต่อยอดหัวฉีดได้เลยครับเพราะรถหัวฉีดก็มีสีพวกนี้เหมือนเดิม เพียงแต่มันเพิ่มเติมมีหัวฉีดเข้ามา มีระบบหัวฉีดเข้ามาแต่สียังเหมือนเดิม หมายถึงสีที่เป็นไฟลงไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟท้ายนะก็เหมือนเดิม งั้นคุณเรียนตรงนี้ไปคุณไปต่อหัวฉีดได้เลยครับ ไปผสมพันธุ์กับหัวฉีด หรือคุณเรียนหัวฉีดแล้วคุณมาผสมพันธุ์ตรงนี้ก็ได้ แต่ที่น่าเหลือเชื่ออันนึงคือ รถไฟฟ้าก็ได้อยู่ครับ ถ้าเรียนกับผมไป ก็รถไฟฟ้าด้วยเพราะอะไรครับเหมือนกัน เพราะรถไฟฟ้าก็ต้องมีไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟแตก มันอาจจะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแต่เมื่อคุณเรียนมันก็จะเหมือนกัน บิ๊กไบค์ ก็เหมือนกัน ผมก็ตอบได้ว่ามันมีสีเขียวมีสีเทามีสีดำอยู่ วิ่งไปไหน โอ้ยอาจารย์จำได้ดิผมจะจำได้ไม่จำทำไมอ่ะมันมีตารางให้เรียบร้อยทำให้หมดแล้ว โอเคนะ ทีนี้เรื่องของไฟฟ้ามันจะเป็นเรื่องของสายไฟ นะครับ การเรียนของเราเนี่ย บอกไว้ก่อนนะ จะมีสองส่วนคือส่วนของไฟฟ้าและ เครื่องสเตอร์ เนื่องจากเมื่อก่อนผมทำหนังสือไว้3เล่ม นะครับ3เล่ม เป็นเล่มที่1เล่มที่2เล่มที่3ปรากฏว่า มันจะดีมากเลยสำหรับคนที่มาเรียนในห้องเรียน แต่มันจะมีปัญหาทันทีถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเรียนจบแล้ว ไม่ได้มาแล้วลืม กับอีกแบบนึงคือ มีปัญหาแบบโควิด เข้ามาขั้นกลางเอาจารย์ชิบหายแล้วมาโรงเรียนไม่ได้อย่างเงี้ย เมื่อปีที่แล้วผมเลยทำหนังสือขึ้นมาเป็นชุดใหม่ เป็นชุดที่คุณสามารถนั่งเรียนที่บ้านได้ ก็คือเป็นไฟล์ PowerPoint เลยคุณก็เข้าไปเปิดดู ไล่ตามทีละหน้า ซึ่งมันก็จะดีกว่าเหตุผลเพราะว่า คุณสามารถไปดูคลิปที่ผมสอนได้เลยเปิดไล่ตามหน้าได้เลย ในกรณีที่คุณเรียนอยู่แล้วเกิดโควิดระบาด ในกรณีที่คุณเรียนอยู่แล้วคุณเรียนไม่จบเพราะคุณมีภาระกิจอย่างอื่น ในกรณีที่คุณเรียนจบแล้ว แต่ไม่ได้ไปทำหรือทำแล้วลืม สามารถดูตรงนั้นได้ หนังสือนี้ผมไม่ได้แจก แต่ไม่ได้บังคับ ใครจะสั่งก็สั่งใครไม่สั่งก็ไม่เป็นไร ก็ทำตามจำนวน ครับมี3เล่ม ส่วนโซ่สเตอร์ดิสเบรกจัมเบรกซี่ลวดวงล้อแผงคอปะยางแผ่นยาง อันนี้ผมแจก เป็นชีท ทำไมถึงโซ่สเตอร์มันแจกได้เพราะว่าหนึ่งมันใช้สีไม่เยอะ แต่ถ้าเป็นหัวเป็นไฟฟ้าเนี่ยมันต้องเป็นสีครับ อย่างเช่นสายไฟสีดำแดงสีเหลืองสีส้มมันต้องปริ้นมาเป็นสี
อันเล่มเมื่อไหร่เล่มเมื่อไหร่
นะ
เล่มเมื่อไหร่ฮะ
จริงๆแล้วมันเป็น3เล่มปกติมันขายข้างนอก 1,500 พร้อมคลิปวิดีโอนะครับแต่นักเรียนที่นี่ขายแค่ครึ่งราคา750นะครับ แล้วหนังสือนี้คุณสามารถเข้าไปเรียนรอล่วงหน้าได้เลยเพราะมันจะมีลิงก์ YouTube ให้เรียนรู้เรียนตามหน้าได้เลย แต่อันนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่
ควรจะซื้อไว้ก่อนหรือว่า เรียนไปสักพักค่อยซื้อ
ถ้าคิดว่าจะซื้ออยู่แล้ว
นะ
ต้องซื้อเลยครับเพราะมันได้เรียนไปเลย
อ๋อ
แต่ถ้า ไม่พร้อมก็ว่ากันตามนั้นไปเอาที่เราสะดวกใจนะครับอันนี้ไม่ว่ากันนะครับก็แล้วแต่นะครับเอาที่สะดวกนะครับ แต่ว่าอันนี้คือเฉพาะแค่คนในโรงเรียนนะครับที่ให้ครึ่งราคานะครับ3เล่มก็ประมาณ300หน้าครับประมาณ300หน้า นะครับ
แล้วถ้าซื้อนี่สั่งอาจารย์ตอนนี้เลยเหรอ
ต้องแจ้งครับเพราะผมต้องไปสั่งเขาพิ ปริ้นออกมามันไม่ใช่ปริ้นขาวดำนะฮะปริ้นสีเพราะอะไรครับเพราะว่า
สีนะ
เวลาเราพูดถึงสายไฟเนี่ย ถ้าเราไปถ่ายเอกสารมามันไม่เห็นสี
ขาวดำหมด
มันก็ไม่รู้ว่าสีอะไรอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้อ่ะ
สี
อ๋อลูกสายไฟเส้นไหนเนี่ย ใช่ไหมมันก็ต้องบอกให้ได้ว่าน้ำตาลส้มฟ้าเหลืองอะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับแล้วที่สำคัญคือผมมองว่า ถึงโควิดไม่ระบาดแต่ผมเชื่อบางทีป๋าไม่มาไม่สะดวกมาบางวันมันสามารถไปดูได้ว่าก็ผมอัดไว้หมดแล้ว เพียงแต่ว่าการที่มาเรียนในโรงเรียนนี้มันมีข้อดีตรงที่ว่าได้ลงปฏิบัติด้วย ได้สอบถามด้วยตรงนั้นด้วย อันนี้ก็แล้วแต่ครับความสะดวกแต่ละคนนะครับเพราะผมก็จะต้องสั่ง นี่ครับ
เอาเลยป่ะ เลยเหรอ จัน1 2
สองชุดนะ
เอาช่าง
ก็แจ้งไว้ก่อนครับ เอาแล้วแต่นะไปได้ครับ
ช่าง
เอาที่
อ้าวถามว่าไงฮะ
บางทีเด็กๆบางทีเขาไม่พร้อมนะครับ
เดี๋ยวเขาจะได้สั่งทีเดียวไง
ครับ มีใครแจ้งบ้างครับ
สุภลักษณ์เบอร์20
1 2 3นะ ชื่อลูกหอยชื่ออะไรครับ
ไอ้ครับ
ไม่ใช่
สักนารินครับ
จากนารินเช็คก่อนว่ามีชื่อว่าอันตราย ชิบหายแล้ว ลอกอ๋อมีตกใจหมด
เดี๋ยวไปแล้ว
เดี๋ยวมันไม่มีชื่อไงคราวนี้เล่นอันนี้มีชื่อสองอะไรแต่ผมก็มีชื่อเรียนด้วย
ตกใจเลย
เอานี่ไม่ได้รับนะ
อิทธิศักดิ์ในการ
คือไม่ต้องซีเรียสนะครับคือไม่มีก็ลงตามไปได้ครับอย่างที่ป๋าบอกเอาเลยไหมหมายถึงว่าถ้าคนเราจะซื้อเนี่ยเอาเลยเพราะว่ามันได้เรียนไปเลยหรือเรียนล่วงหน้าก็ได้แต่คนที่ยังไม่เอา เพราะบางทีเขาไม่พอนี่ผมเข้าใจ นะครับใช่แล้วแต่คืออย่างที่ผมบอกความพร้อมไม่เท่ากันนะไม่ว่ากันครับของที่ใหญ่20เนาะคนที่20นะครับ
ครับ
สรุป3ชุดนะ
อันนี้ชำระเงินวันไหน
ฮะ
จ่ายเงินวันไหน
แต่พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ได้ครับเพราะผมต้องไปสั่งทำครับผมต้องไปสั่งให้เขาปริ้น มาอีกตอนอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ กี่โมงแล้วเนี่ย อีกนิดนึงแล้วกันนะ เรารู้จักกันคร่าวๆก่อน ผม เคยเป็นคนจังหวัดภูเก็ตนะครับ เรียนจบจาก ราชมงคลคลองหกครับจบสาขาวิศวกรรมเครื่องกล ครับจบเกียรตินิยมครับ ก็ ประกอบอาชีพเป็นอาจารย์เทคนิคภูเก็ตก่อนเทคนิคพังงาก่อนเทคนิคภูเก็ตราชภัฏภูเก็ตนะครับแล้วก็มาเป็นวิศวกรโรงงานสระบุรีที่พูดอย่างนี้เผื่อว่าใครอยู่แถวๆนั้นนะที่ผมถาม แล้วผมก็มาเป็นวิศวกรอยู่ พานาโซนิกครับ ที่บางบ่อ แล้วก็เป็น หัวหน้าแผนกยานยนต์ที่แปซิฟิกแปรรูปสถานสงขลา แล้วก็มาเป็นผู้จัดการฝ่ายวิศวกรรมผู้จัดการโรงงานที่บริษัทเต้าแลนลาเต็กสงขลานะครับเป็นโรงงานยาง แล้วก็มารับราชการเป็น ครูที่นี่เมื่อปี 2549 ก็ 16 ปี ผ่านไป ตอนนี้ดำรงตำแหน่งเป็น ครูชำนาญการพิเศษ ก็ 48 นะ อันนี้ก็คือประวัติ ตอนนี้พักอยู่ที่ คอนโด ห้วยขวางครับ ถ้าบ้านจริงๆที่ซื้อไว้ก็จะมีอยู่ที่ ลำลูกกา ตรงคลองสี่ ประมาณนี้คร่าวๆที่ผมแนะนำอย่างนี้เพราะว่าอยากให้ทุกท่านได้แนะนำตัวเองนะครับได้รู้จักคร่าวๆความลับไม่ต้องบอกก็ได้ครับแต่ถ้าอะไรไม่ซีเรียสมากก็บอกไปนะครับ เพราะมันบางทีมันได้ค่อยคิดได้แต่กันนะครับได้พูดแลกเปลี่ยนนะแลกเปลี่ยนกันนะครับ ชื่อ ไม่ต้องชื่อแล้วก็ เป็นคนพื้นเพจังหวัดไหน แล้วตอนนี้พักอยู่ที่ไหน มีความถนัดอะไรเนี่ยผมถนัดทาสีครับ ผมถนัดทำติดตั้งจานดาวเทียมครับผมมีเป็นฝาทาเลย
ชื่อรัก มาจากบุรีรัมย์ ครับตอนนี้พักอยู่หลังสน.ดินแดง
เนี่ยใกล้เอง
เช่าอยู่ ครับ ก็เรื่องความถนัดก็ เคย ไปเรียนที่สำนักงานฝีมือแรงงานเกี่ยวกับ
ที่ไหน
บุรีรัมย์เกี่ยวกับ
อ่า
ช่างไฟฟ้าภายใน
อ่า
ประมาณนี้
โอเคครับ ป๋าแน่นอนเลย
ผมชื่ออิทธิศักดิ์ศรีธัญญาพรนะชื่อเล่นชื่อโหน่งนะครับ ปัจจุบันนี้พักอยู่แจ้งวัฒนะ ไกลเหมือนกันแจ้งวัฒนะ14ตรงข้าวผัดปู
ครับ